คำสำคัญบางคำนะครับ ถ้า เราไม่ได้พูดมันออกไป บางทีคำคำนั้น มันอาจจะค้างคาอยู่ในใจของเรา ไปตลอดชีวิตก็ได้นะครับ
มาหาเธอ โดยรู้ดี ว่าวันนี้ต้องเจอ เธอมีคนใหม่ เจอเขาและเธอ เคียงข้างกายแต่ยังไงก็คง ต้องมา ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา ที่จากกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อนอ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้างที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น บอกคนของเธอ ให้เข้าใจ ว่าทำไมฉันจึง จงใจมา แค่เพียงไม่นาน คงไม่ว่า ให้เวลาได้ลา สักครั้ง ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา ที่จางกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อนอ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้างที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพัง โดยไม่มี ก็แค่ต้องการจะพูดคำลาเป็นคำที่ยังค้างคาใจความรู้สึกที่ดีมันยังถูก memory เอาไว้อยู่ภายใน แต่ว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีมันคงจะหายไปและไอ้คนหน้าเดียวอย่างฉัน มันก็คง เสียใจ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้างที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น Just wanna know what's on your mind and just wanna say goodbye. ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้ง อย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น และที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้ง เอ่ยคำลาคำที่มันคาใจ
คชา วี สาม ครับ เชิญคุณไก่ครับ ฟังคอมเมนต์แล้วครับ
ครับ ชาครับ ตอนตอนตอนพูดนะครับดีกว่าเพลงแรกหน่อย หน่อยหนึ่งมันก็ยังรู้สึกเหมือนกับแบบว่าเปิดเทปโฆษกพูดให้อยู่ดีนะซึ่งจริงแล้วเนี่ยการที่เราศิลปินพูดกับคนมันควรจะพูดธรรมดากว่านี้นิดหนึ่งนะพี่ว่ารู้สึกมันเหมือนกับเป็นบทมากไปนิดหนึ่งนะครับ โดยโดยรวมเนี่ยถือว่าเก่งนะทั้งเต้นทั้งร้องแล้วก็มีมุกมีแก๊กต่างๆเนี่ยน่าสนใจทีเดียวมีแรปมีภาษาอังกฤษซึ่งพี่ฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่าพูดว่าอะไรนะฮะ อันนั้นอันนั้นเข้าใจเข้าใจเข้าใจรู้แล้วรู้แล้ว อารมณ์เพลงมีอย่างหนึ่งคือเรื่องร้องพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ค่อยสบายกับเสียง Kacha เท่าไหร่วันนี้เพราะว่า มันมันยังไงไม่รู้มันแข็งแข็งแล้วก็เรื่องของอารมณ์การร้องเนื้อหาของเพลงพี่เข้าใจมันยากอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีจังหวะเป็นเพลงที่มีบีทแต่ว่าเราก็ยังต้องมีอารมณ์อยู่บ้างบางครั้งเราจะสนุกขึ้นมาแต่ว่าเราต้องดึงกลับมาบ้างนะครับมันเลยทำให้ค่อนข้างแข็งไปหมด แล้วก็มีความกังวลอยู่สูงมีการหลุดจากอารมณ์เพลงคนดูอยู่เยอะเนื่องจากว่าเราคิดว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปนะครับ แต่ว่าแต่ว่าก็ถือว่าเก่งนะสำหรับสำหรับการที่โชว์เยอะขนาดนี้แล้วก็ทำได้ขนาดนี้กับท่าเต้นต่างๆดีครับ Kacha
คุณทาทาครับ
สวัสดีครับ Kacha เมื่อกี้ไม่ได้เจอกันนะนะครับ เขาบอกว่าคนหล่อเนี่ยทำอะไรก็ไม่ผิดเนาะ คือว่า ถ้าสมมุติว่าพี่เนี่ยเป็นเป็นคนที่โดนทิ้งอะนะเออเป็นคนอกหักเขาเรียกว่าอะไรนะสมมติเราเป็นแฟนกันอะ เออ สมมติอะสมมุติว่าเราเป็นแฟนกันใช่ไหมแล้วก็เราเลิกกันใช่ไหม Kacha แล้ว Kacha มาร้องเพลงเนี่ยให้พี่อะ คือพี่จะแอบหัวเราะอะ <laughs> พี่จะพี่จะพี่จะขำอะ เพราะว่า Kacha เนี่ยเหมาะกับการที่จะร้องเพลงซึ้งมากกว่าเพลงแบบนี้ คือพี่พี่เจเขาเป็นคนเท่อะเข้าใจไหม Kacha ต้องร้องเพลงซึ้งๆให้พี่พี่ถึงจะร้องไห้อะถ้า Kacha มาร้องเพลงนี้พี่พี่พี่จะคงจะ <laughs> พี่จะเขินอะเข้าใจไหมเป็นอย่างนั้นไป Kacha พี่ชอบเพลงแรกมากกว่า Kacha น่ารัก Kacha เหมาะกับเพลงใสๆแต่ยังไง Kacha ก็น่ารักมากสำหรับพี่อะ นะครับแต่พี่พี่ชอบเพลงแรกแต่เพลงนี้ Kacha ก็ทำได้ดีนะครับก็ก็ถือว่าพยายามแล้วก็ทำได้ดีพี่เป็นกำลังใจให้ Kacha มากๆเลยนะคะ
คุณแมวครับ
สวัสดีครับ Kacha
สวัสดีครับ
เออพี่ก็รู้สึกว่าพี่ชอบเพลงแรกมากกว่านะครับ วันนี้ วันนี้รู้สึกว่า Kacha เริ่มมีหน้าที่สองเพิ่มเข้ามา <laughs> เหมือนเหมือนว่าด้วยความที่ Kacha เนี่ยมีหน้าเดียว ซึ่งดูไม่ออกว่าอารมณ์เป็นยังไงใช่ไหมครับที่ผ่านๆมา แล้วคล้ายๆกับว่า Kacha พยายามสร้างอีกหน้าหนึ่งขึ้นมา ที่จะเป็นหน้าสนุกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พยายามสื่ออารมณ์ออกมา แต่ว่าบังเอิญพี่ดูว่ามันมันมันดูมันแข็งไป มันดูไม่จริง ไม่ใช่แข็ง มันดูไม่จริง เหมือนพยายามครับ เหมือน Kacha พยายามมากเกินไป อย่างเพลงที่แล้วก็ มันออกจะเป็นหน้าที่เหมือนหน้าเป็น หน้าทะเลนอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับมันมันจะไม่พอดีกับเพลงสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องพยายามว่าเวลาเราพยายามสร้างอะไรจนเกินไป มันจะเกิดความไม่จริงขึ้นนะครับ ส่วนการร้องทำได้ดีครับ ก็ระวังเรื่องจังหวะนิดหน่อยกับเพลงประเภทแบบนี้แค่นั้นเองขอบคุณครับ
Kacha วีสามครับ